สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม HeavenDust กันอีกครั้ง เราไปลุยกันต่อเลยดีกว่า โอเค โทมัสโนต one pan and can mix โอ้โห องศาเหรอ องศาเซลเซียสนี่รหัสปะเนี่ย มึงให้รหัสกูอย่างนี้เหรอ 314 328 399 มันจะให้รหัสง่ายไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะตะกี้รหัสโทมัสใช่ไหม TM ปะ ขึ้นต้นด้วย T ลงท้ายด้วยเพศ อีกอันนึงน่าจะเป็น โทมัส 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 นี่ไงโทมัสไอดี้ใช่ไหม ไม่ใช่สิ โทมัสโน้ตนี่สิ ตำแหน่งใช่ไหม มันต้องเป็นตำแหน่งใช่ไหม มันจะเป็นตำแหน่งอะไรนี่ น่าจะ L T T ตัว T L แล้ว M อยู่ใส่ละ M อะ M โอเค โอเค ตรงนี้เราเก็บหมดแล้วใช่ไหม โอ้ย แอบโหลดด้วย ทำไมจะต้องแอบโหลดผี หรือเปล่า โห นี่จัดการหมดแล้ว ซอมบี้ตรงนี้เราฆ่าหมดแล้วใช่ไหม ใช่ 1 2 3อ๋อ มันคือรหัสตรงนี้ใช่ไหม ที่ว่าเป็นองศาเซลเซียสที่เราเปิดดูไฟล์ตะเกีย328 นะ คือรหัสให้กันตรงๆอย่างนี้เลยอ่ะ แล้วก็ อะไรนะ 299 ใช่ไหม ดูสิ คือ อุ้ย อุ้ยน่ากลัวจังเลยเฮ้ยหันให้ตรงสิหันให้ตรงกูจะกลัวหันไม่ตรงเนี่ยแหละ เออ โอ้โหมึง critical เพื่ออะไรถามจริง เฮ้ย314ไหนวะ3 1และ4โอเค อุ้ยแล้วยิงเล่นทำไมวะน่ะ อ๋อเปลี่ยนกระสุนได้โอเคขอบคุณ อ๋อ ตอนนี้เราเปิดแล้วใช่ไหมอุ้ยมีซอมบี้อยู่ค่อยๆเดินดีกว่า มาเลยมาไอ้หนุ่มอยากจะโดนของรู้ว่าเทพแต่ใจมันก้าวร้าว ไกลๆพี่ชอบ พี่จะได้ประทับบาอะไรดีๆ มึงไม่ต้องตื่นเต้นกันมากกูมาคนเดียวกูเหงาหัวใจ ไดอารี่ของโทมัสอีกแล้ว ต้องดูเสมอนะไอ้โน้ตในเกมนี้เพราะว่าเราไม่ต้องอ่านทั้งหมดเลยเราแค่จะดูว่ามันมี รหัส หรือว่าไกด์นำทางอะไรหรือเปล่า โอเค โทเค็น คือมันจะต้องออกมาอย่างนี้ใช่ไหม จะเปลี่ยนอย่างนี้มันเท่กว่าเยอะ ทำไมเข้าห้องนี้มันจะต้องกระตุกด้วยวะ ต้องเก็บหลอดทดลองทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ต้องมีการผสมหลอดยาซึ่งเราต้องดูสูตรจากของโทมัส โทมัสเพื่อนยากโทมัสโน้ตมา1กับ3ผสมกัน โอเค ก็มันถูกหน้าไหมเนี่ยโอเค คอมไบ แล้วอันนี้ คอมไบเป็นอันนี้โอเค อาจจะต้องย้อนกลับไปไกลหน่อยนะ แต่มันก็จำเป็นอะนะ เฮ้ยเราน่าจะออกมาเลยไม่ใช่ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 อะไรเดี๋ยวนะ โหหน้ากากเราเยอะมากเลยวะ ยาหลอดทดลองเราอยู่ไหนอันนี้ ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ เราน่าจะต้องย้อนกลับไป ที่แมนชั่น มันจะมี area ข้างบนที่ว่าเราผ่านไปไม่ได้เพราะไฟไหม้ ไอ้ท่อนี้น่าจะช่วยเราได้ จริงๆเล่นแรกๆนี่ก็งงทางนะ พอได้เล่นสักพักปุ๊บก็เข้าใจเลยว่าก็งงเหมือนเดิมอะไม่เห็นจะช่วยอะไรเลย เอ้ยเดี๋ยวนะ ห้องฝั่งนี้เหรอ คือต้องมีซาวด้วยใช่ไหม เฉพาะห้องนั้นด้วยนะ ห้องฝั่งขวามือก็ยังเข้าไม่ได้อะไม่รู้ทำไม โอเค อ๋อ อันนี้เราเคยอ่านหรือยัง น่าจะยังไม่เคยอ่าน มี gunpowder มาผสมยาผสมกระสุนสักหน่อย เกมนี้นี่น่าจะมีปืนเดียวอย่างที่ผมคาดเดาแล้วล่ะ เพราะว่าถ้ามันจะมีปืนอื่นมันควรจะมีตั้งนานแล้วล่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ต้องใช้ security card ไหม ตรงนี้เคยมาหรือยังวะ จำทางไม่ได้ อ๋อจะมีไฟไหม้ตรงนี้ ไวรัส sample analysis ตรงนี้แหละ ต้องยูใส่ตรงนี้เหรอ โอ้ กูใส่ถูกทางแล้ว แต่กูต้องมาใส่ตรงแป้นพิมพ์เนี่ยนะ บ้าบอที่สุด ห้ามนำไวรัสเข้าไปในสถานวิจัยประมาณนั้นแหละ นี่คิดจะสู้พี่อ่ะน้อง เอ้ย มาสิครับ เข้ามาใกล้ๆ เข้ามาอีกนิด เอาดิครับผมเอาดิครับ วิ่งเร็วจังเลยใส่ชุดนักโทษและวิ่งเร็วอ่ะเพิ่ม speed เหรอ boost speed เหรอเพื่อน ต้องใช้ security card อ่ะเดี๋ยวนะทำไมใช้ไม่ได้ Need Director ID card เดี๋ยวนะ ไอ Director ที่พูดถึงนี่เดี๋ยวนะ ใช่คนที่เราคิดไหม อันนี้ก็เหมือนกันเหรอ ดูทรงแล้วน่าจะใช่ ต้องเป็นไอของไอจอร์ดแน่ๆเลย การ์ดของไอจอร์ดอ่ะเรายังไม่ได้ใช้อ่ะนึกว่าแค่บอกรหัสอย่างเดียว มันเป็นการ์ด director เหรอการ์ดนั้นอ่ะ จริงเหรอมันเป็นการ์ด director เหรอการ์ดใบนั้นอ่ะไหนดูดิ ไอจอร์ดอ่ะ นึกว่าใช้บอกรหัสอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ เอ๊ะมันน่าแปลกเหมือนกันนะ นี่ก็จะสแกนกูทุกรอบเลยกูเอาแค่การ์ดมาใบเดียว สแกนกูอยู่นั่นแหละมาต้องใช่แล้วล่ะ ไม่ใช่ Need Director Card ID IC Card เอ้าไอจอร์ดไม่ใช่การ์ดของ Director เหรอ ไม่ได้เอ้า แล้วกูต้องใช้การ์ดอะไรการ์ด Director นี่ Director ไหนวะ ตอนออกไม่สแกนนะตอนเข้าสแกนจังเลยนะ เรามีของแบบนั้นด้วยเหรอวะไอ้การ์ด Director เนี่ย มีไหม Security Card เรามีแค่ Security Card กับ George ID Card เราไม่มีนะ ใช่เราไม่มี เสียเวลาเดินวนเอาแล้วนี่มึงก็จะสแกนทุกรอบที่กูเดินผ่านเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่มีอ่ะไม่มีกุญแจอ่ะ ห้องนี้เปิดไม่ได้ต้องเข้าห้องนี้อีกอะ High Speed น่าจะเกี่ยวกับหลอดทดลองหรือเปล่า กระสุน เอ้าเห็นกูเหรอนะ ใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันทะลุกำแพง เพื่อ ไม่ต้องตื่นเต้นกูรู้อยู่แล้วว่ามึงต้องรู้ ไหนดูซิมีอะไรให้เราใช้ประโยชน์ไหม ไดอารี่ของโทมัส โอเค วิปเคลียร์ we need factor ยูโรปา ยูโรปา ยูโรปาอ๋อโอเค อ๋อ นี่ไงเรามาต้องใส่ไฟตรงนี้ ยาเยอะเหมือนกันนะเกมนี้เดี๋ยวไม่ใช่ทางนี้ คือ นี่มันจะไม่ลุกจริงๆไอ้ตัวเนี้ย Director card จะไปเอาการ์ดนั้นมาจากไหนวะ อ๋อ นี่โอเค โอเค ตกใจเราก็ว่าเอ๊ะทำไมมันยังฟ่อๆอยู่วะอ๋อมันน้ำ เดี๋ยวนะ เอาไปหมุนแน่เลย Use มันจะไม่ขยับจริงๆเหรอ ต้องเอาไปผสมอีกหรือเปล่า ต้องลองดูนะเผื่อจะต้องผสมไง ผสมกับหลอดฟ้าหรือเปล่า โอ้โหเราก็ต้องเลื่อนมาอันสุดท้ายเลยนะ มันมีวิธีเลื่อนดีกว่านี้ไหมเนี่ย อ้าวคอมไบไม่ได้ แล้วแปลว่าต้องหมุนอีกรอบเหรอหรือยังไง หรือตรงนี้วะ ไวรัส โอเค หรือว่าอันนี้วะ ไม่ใช่ อ้าว อ้าว เอา ไงใส่ไม่ได้อ่ะ เอ๊ะฮะ อ๋อใช้แล้วใช้อีกไม่ได้ มันผสมไม่ได้เหรอ อ้าวก็ผสมได้นี่ตอนแรกผสมไม่ได้หรอกว่าเฮ้ยทำไมผสมไม่ได้วะ เอ้า โหต้องเอาที่มีเครื่องหมายด้วยนะ โอเคมา ไอ้หลอดยาเนี่ยมันอยู่ดีมันก็ผสมได้บ้างไม่ได้บ้างนี่คือยังไง ให้ซอมบี้เปิดประตูขอบคุณมาก รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวเฮียจะไปหาเดี๋ยวนี้แหละโอ้น้องก็ใจเย็นๆสิมีอะไรก็ค่อยพูดกันเอากูเข้าผิดทาง แหมอุตส่าห์รีบอุตส่าห์รีบวาย เฮ้ย เฮ้ย อย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ย เฮ้ยจะเปลี่ยนกระสุน อ้าวเข้ามาทำไมวะเนี่ยอ๋อต้องเข้ามาอีกฝั่งซื่อๆ โอ้โหมองไม่เห็น โอ้โหมึง เล่นอย่างนี้เลยเหรอเล่นอย่างนี้กับพี่ มียาไหม <laughs> จำได้ว่ามีเขียวๆนะ เขียวๆอยู่แถวนี้แหละ โอ้มาโดนตีโดยไม่ที่เรื่องเลย แล้วตีทีเดียวนับเลยนะ คือไอเราไอจุดที่มองไม่เห็นก็คือมองไม่เห็นเลยนะ ซ่อนได้เนียนจริงๆมีอีกไหมเนี่ย ทำไมมีอ๋อ ก็ยังว่าทำไมมีเสียง นี่เปลี่ยนกระสุนอย่างเท่ ว้ายมองไม่เห็นอีกแล้วมุมอับ มุมอับในเกมนี้นี่เยอะเหลือเกินนะ ต้องใช้แบต โอ้ให้ตายเหอะ นี่กูต้องวิ่งย้อนเหรอเนี่ย มันน่าจะบอกล่วงหน้าหน่อยนะว่าเฮ้ยพี่จะต้องใช้แบตนะ อย่าลืมนะเรายังไม่ได้เอาไวรัสกลับนะ คือปลอกกระสุนนี่เท่าที่สังเกตจากคลิปก่อนนะต้องบอกเลยว่ามันเกิดเรื่อยๆ ใช้เมื่อต้องการก็พอ ไหนแล้วว่าแบต คืออยากให้มันมีวิ่งมากเลยแต่ว่าคือการวิ่งของเกมนี่คือการไปทางไหนต่อเนื่องมันถึงจะวิ่ง ไม่มีคิดว่าไม่มีซอมบี้แล้วนะ เดี๋ยวนะอะไรอ่ะ โอ้ยโทเค็นก็ยังว่าเดินผ่านอะไร แม่พลาดไม่ได้เลยนะพลาดไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวนะ มีอะไรอ่ะกระสุนขอบคุณครับ ไว้ตรงกลางวะ เพราะเราต้องเก็บไอ้คันโยกข้างบนอ่ะ อ๋อ โอเค แล้วก็เก็บอันนี้มา แล้วคันโยกคงใช้ตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย มีเบเบอรี่มากขอบคุณครับ ดันกลับไปได้ไหม <laughs> ไม่เอาแล้วอ่ะดันกลับไปได้ไหม อ่ะผิดทางอีกแล้วทำไมชอบเข้าผิดทางวะทั้งที่ทางมันก็ไม่ได้ซับซ้อนเลยนะ ตรงฝั่งกันนี้คงไม่ได้เข้าละ เอ๊ะแต่ว่าเราอาจจะต้องใช้ของว่ะ อย่าเพิ่งเก็บของจนสุดดีกว่า เราเล็งยิงจากตรงนี้ไม่ได้เหรอ อย่าเข้ามาพี่มีกระสุนแล้วพี่ไม่ลังเลจะใช้มัน หวัดดี มาเยี่ยมไข้ สบายดีไหม หี บอกเลยไม่ง่ายบอกเลยคิดสู้พี่มันไม่ง่ายหรอกไอ้น้องเอ้ยโทเค็นอีกแล้วครับผม โอเคไดอารี่เอามี asshole มาเลยอันแรก Push can you find a way to push it down โอเค ยาคงไม่ต้องใช้อ่ะนะ ไดนาไมต์ คอมไบกับอันนี้เปล่า แล้วก็ใช้ use อ้าว กูไม่มีไฟแช็กเจริญจริงๆ แต่ไหนๆก็ไหนๆละ ขอคืนนะ เฮ้ย เรายาไปเก็บหรือยัง เอ๊ะ เอ๊ะอะดิ ผมเก็บขวดยาไปหรือยัง เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าผมจะต้องได้ขวดยากลับมาเหรอ เอ๊ะเก็บไม่ได้ด้วย เอ๊ะ หรือว่าต้องไปเก็บเอาตรงไหน โอ้โห มึงลุกขึ้นได้ถูกจังหวะจริงๆเลย คนกำลังมีสมาธิหาทางไป มึงก็ตื่นมาได้ถูกจังหวะจริงๆ มันไม่คายของอ่ะ อันนั้นอ่ะ เดี๋ยวนะ มันไม่คายหลอดทดลองให้ผมเหรอ หรือว่าหลอดทดลองเอามาใช้ตรงนี้คือสุดแค่ตรงนี้ เอ้า กูก็ลืมอีกแล้ว กูต้องเอาไฟแช็ก ไม่เป็นไร ถ้าเกิดจะต้องกลับมาเอาหลอดทดลองเวนนี่ก็เดี๋ยวกูต้องกลับมาเอาแหละ ไฟแช็ก ไฟแช็ก ต้องมานั่งเก็บไฟแช็กอีก บ้าบอที่สุดเลย ไฟแช็กอยู่ไหนวะ มันน่าจะติดตัวเหมือนแบบ Resident Evil 1 อะที่แบบเป็นไอเทมติดตัวได้อะ โอ้ย ถ้ากูลืมไฟแช็กนะ หากลิบเลยกูจะหาจากไหนเนี่ย เราน่าจะเคลียร์ area นี้แทบจะเรียกว่าแต่เรายังหาการ์ดไม่ได้เลยนะ ที่ว่าการ์ดเปิดข้างบนห้องข้างบนน่ะ หรือมันไม่ยังไม่มีนะตอนนี้เป็นไปได้ไหม อย่าขยับไอ้หนุ่ม อย่าขยับ พี่ไม่ชอบ ลุกขึ้นจังเลยนะ ไม่หลับไม่นอน ไม่หลับไม่นอนดึกแล้ว อุ้ย ซอมบี้ ไม่ได้อะไรขึ้นมา หนีดีกว่า เฮ้ย อะไรอะโทเค็นครับผม สรุป อายาเนี่ยคือเอามาใส่ตรงนี้เพื่อให้มันเปิดประตูเหรอ แล้วก็ใช้ไม่ได้แล้ว ก็คืออันนี้ไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหม คือจบแต่เท่านี้กายา เพื่อหน้ากากอันเดียวกูวนตั้งหลายรอบเนี่ยนะ ใช่เหรอวะเนี่ย สงสัยจะใช่ว่ะ มันเอาจริงนะเนี่ย โอเค งั้น พบกันต่อไปในคลิปหน้าครับผมกับ HeavenDust สายันสวัสดิ์ครับ